ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาถึงหน้าร้านเลยครับ หาเปิดการ์ดโปเกมอนครับ เป็นเมกาดรีม อี เอ็กซ์ ครับ นี่ชุดเมกาดรีม ก็อยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศเปิดดูหน่อยนะครับ พอดีเห็นเออมันยั่วยวนนะ นี่ก็กำลังจ่ายกันครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เราพากย์เสียงเข้าไปนะครับ พอดี มันมีปัญหานิดหน่อยครับ นี่ สองซองครับ แต่มันเกลือมากเลยครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเปิดเลย ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามีอะไรแทรกซ้อนเข้ามาก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีเสียงมีปัญหา นี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โคตรเกลือเลยครับ เอาจริงๆครับ การ์ดโปเกมอนครับ ชุดนี้ครับ เมกาดรีมครับ ซองละร้อยหกสิบบาท ผมว่ามันแพงเกินไปครับ ใช่ไหมเพื่อนๆว่ามันแพงเกินไปไหม โอ้ตอนนี้ยังดีครับ นี่ลิซาดอนหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้ก็ราคาตกครับ ผมเห็นในกลุ่มเขาขายสามร้อยห้าสิบผมละงงมากเลย นี่ สามร้อยห้าสิบบาทครับ ที่พอจะขายออกนะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ อีกหนึ่งซองครับ ก็ ช่วงนี้ราคาการ์ดต่อใบก็ตกอยู่นะครับ ราคาการ์ดก็ตกแต่ซองนี่ยังแพงเอากลับหัวอีกเอา กลับหัวอาทิตย์ อ่า <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับตื่นเต้น เสียเงินเยอะ โอ้โหขาวจั๊วเลยครับ ไม่มีแววเลยโอเค อ่าเป็นพิกาจูครับ ตัวนี้แทบไม่มีราคาเลยครับ เพราะว่าคนอื่นเขาเปิดได้เยอะแล้วนักสะสมเขาไม่เอาไปแล้ว นี่ แทบไม่มีราคาครับ เมื่อก่อนก็น่าจะมีอยู่มั้ง หมดแล้วครับ การ์ดขาวแล้ว นี่ สิ่งที่ได้ครับ ในซองร้อยหกสิบบาท สองซอง สามตัวนี้ครับ นี่ พิกาจูลิซาดอน แล้วก็ตัวอะไรนะ จำไม่ได้อ่านไม่ทัน มา ดูน้องเปิดครับ ดูน้องเปิด จะเกลือไหม มาดู นี่ของผมครับ ขออวดหน่อย ขออวดหน่อย ของผม <laughs> นี่ของน้องครับ น่าจะเกลือนะครับ ดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดอะ สองซองอะ นี่ ขาวจั๊วะ เอ่ออยากแนะนำมือใหม่หัดเปิดนะครับ ลองเล่นซองละสี่สิบเก้าก่อนนะครับ ว่าดวงเรามันเป็นยังไง อันนี้อันนี้ต้องใช้ดวงจริงครับ บางคน ร้านสะดวกซื้อก็ซองเดียวก็จบเลย ได้กำไร นี่ผมเปิดมาจะสิบซองแล้ว อื้อหือคือแบบเข็มปิด นี่ ของน้องเปิดครับ คือ อื้อหือแทบแบบไม่ได้อะไรเลย ก็ยังดีได้รางวัลปลอบใจครับ ก็ประมาณสามสิบบาทละมั้ง ตัวตะกี้ อีกหนึ่งซองครับ นี่ ลุ้นครับ ลุ้นครับ สงสัยมือจะสั่นนะ มี ลุ้นแบบ อื้อหือถึงใจเลย ขาวจั๊วะ เกลือปุ๊บ อืม เป็นยังไงครับ เกลือไม่เกลือมาดูครับ อ่า ซองที่สองของน้องครับ ขาวจั๊วะเลยครับ เปิดมาสี่ห้าใบไม่มีวี่แววเลย โคตรเค็มมาครับ โปเกมอนเมกาดีมครับ อ่า ได้ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ประมาณห้าสิบแปดสิบอะ ดีไม่ดีอยู่ที่สามสิบบาทนะเนาะ หมดแล้วไม่มีอะไรละ ขาวจั๊วเลยครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ เมกาดีม นี่ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ